หนึ่งเรื่องที่พี่ดราฟทำแล้วเปลี่ยนจากเด็กสอบตกเป็นสอบติด หลายๆ คนน่าจะรู้แล้วว่าพี่จบจากวิศวะลาดกระบัง แต่ไม่ใช่มาถึงครั้งแรก พี่สอบติดวิศวะลาดกระบังเลย พี่เคยสอบไม่ติดมาก่อน ย้อนไปตอนที่พี่อยู่ม หก พี่จำได้ว่าในวิชาคณิตเนี่ยพี่ลงเรียนพิเศษถึงสามที่เพราะพี่เป็นคนชอบเรียนพิเศษมาก แต่พอเอาเข้าจริงๆ พอวันสอบอ่ะพี่กลับจำสูตรจำเนื้อหาแทบไม่ได้เลย ถึงจำได้ก็ใช้ไม่เป็น เหตุผลสำคัญมาจากการที่พี่เรียนแล้วไม่ยอมเอามาทบทวน ไม่ยอมเอามาทำซ้ำไม่ยอมเอามาทำการบ้าน มันเลยทำให้สิ่งที่พี่เรียนมา พี่ลืมเกือบหมดเลย ดังนั้นสำหรับน้องที่ฟังอยู่ไม่ว่าน้องจะเรียนที่โรงเรียนหรือน้องจะเรียนพิเศษเนี่ยหลังจากน้องเรียนเสร็จแล้วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้น้องจดสรุปเก็บไว้ว่าเราได้อะไรจากบทนี้บ้างจะเป็นสูตรเป็นสมบัติก็ได้ และเอาโจทย์อาจจะเป็นโจทย์ที่เรียนหรือโจทย์ในการบ้านเอามาทำซ้ำเพื่อเพิ่มความเข้าใจเสริมความเข้าใจให้เราว่าเราเข้าใจวันนี้ที่เรียนจริงไหมและมันจะทำให้เราจำเนื้อหาที่เรียนวันนี้ได้นานยิ่งขึ้น